พี่พ่อสวัสดีครับ พบพ้อกันเช่นเคยครับนะ โอ้ย ตายละ ยิงเหยื่อเขาตายละ โอ้ โอ้ย ตาย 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 นั่น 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 ไป ไป ลงข้างล่างลูก ขึ้นมายังนั่น ล่างพุ้น 13 โชคทวี พร้อมบุญนะ ส่วนขาใหญ่ก็จะมีแม่แดง แล้วก็สมโชค แล้วก็พุ้นอึ่งเผาลงน้ำครับ มันกินในน้ำ หมู่นี่อิ่มแล้วครับ ได้กินฟางมาแน่ครับ ฟางข้าวนาปังแน่ แล้วก็ลงแล้ว ทวีทรัพย์ มีแฮงท้องแน่ เห็นปะ ฮะ มีแฮงท้องแน่เห็นปะ 13 นอนแล้วพุ้น เลียมือมันเจ็บครับ ลิ้นยางสากครับ พุ้น เนี่ย เข้มเหงือก ไป ลงไปข้างล่างเร็ว ลงไปตะอยู่ตะเซาครับนะ เวลาก็จวนเจียนจะเมือแล้วครับเนาะ จะ 4 โมงแลงแล้วนะครับเนาะ ตอนที่ถ่ายทำนี่นะครับเนาะ มากินหยังครับ แซ่บครับ หนึ่ง กุมเลียนี่นะ แซ่บ บ่เป็นทุนครับ บ่เป็นตาลงตาอยู่ มีแฮงท้องเนี่ยครับ บ่อยากพากันไปมาไสมาไส มันลงน้ำครับหมู่นี่ ลงไปแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ว่ามันบ่ถนัดมั้งครับเนาะ มีอยู่สามตัวครับ ลงก็มีนั่นนะครับ อึ่งเผา แม่แดงแล้วก็สมโชคนะ มื้อนี้ก็ลงไปแล้วรอบหนึ่งครับนะ ลงบ่ครบปานใด งัวน้อยบ่ค่อยลง ส่วนท่อฝันก็กายไปลงเทื่อหนึ่งแล้วก็ขึ้นมา ไอ้สามเฮานอนตากแดด นี่คือทีมบ่ลงน้ำครับ ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ลัดอยู่มื้อนี้ ลงมาเถิน ออกมา ยืนตากแดดอยู่เฮ็ดหยังอยู่นั่น กินดีครับนี่ ป้อมบุญกับ บุญโฮมกินดีครับ เล็มดีกินดีซ่าครับนะ แต่ว่าก็ไล่บ่อยากไปแล้วก็บ่ทันหมู่ครับนะ แต่ว่าเรื่องเป็นงัวที่เล็มหญ้าดีครับนี่ สองตัวนี่ ได้แม่แต่ว่าค่อนข้างสิฮ้ายแน่ครับนะ มักมีปัญหากับคนอื่นครับนะ ตัวอื่นบ่ได้ครับนะ ช่วงตึงแน่นะครับนะ เหมือนเดิมครับ สมาชิกครับนะ สมาชิกมาเลี้ยงด้วยนะครับนะ มีอ่าน ก็ในของแถมครับนะ มาถ้าพอไหวนะครับนะ มานำ อยู่เตยนี่ครับนะ มันก็อิ่มแน่ บ่อยากลงครับ ย่างอ้อมไปอ้อมมานี่ครับมื้อนี้ ได้กินฟางนะ พอจอบมาแน่ครับนะ มันเกี่ยวหมู่บ้านนี่ เดี๋ยวลงไปกินแน่ มันก็ลงมากินน้ำแล้วก็แล้วเลยครับนะ กินอยู่ประมาณชั่วโมงอยู่ครับนะ แล้วก็ลงมากินน้ำ พอลงมากินน้ำแล้วก็จั่งซี้แหละครับนี่ ตามที่เห็น นั่งก่อน <sighs> อยู่กับพ่อวินแหละครับ พ่อวินก็อยู่พู้นแหละครับ ถัดไปพู้นแหละครับเนาะ คือเก่า สองคอกนะครับอยู่นี่ แล้วก็แยกออกมาครับเนาะ หมู่นี้คือจั่งส่งสิขึ้นไป กลับไปกลับมาอยู่นะ ตอนแรกนึกว่าจะกลับไปกินฟางนะครับนะ ฟางอยู่เพิ่นเกี่ยวพู้นละ ที่กินลงมา แต่ว่าไปมา หัวโปพู้นลงกินอยู่ในน้ำพู้น บ่ไปเนาะ คาผักบุ้งกับผักพีพัวอยู่ในน้ำพู้น พู้น กินผักบุ้งอยู่พู้น แม่แดงพู้น สาวผักบุ้งอยู่พู้น มื้อนี้ก็เคี้ยวเอื้องไป กินใบไม้ กินหยังไป อยู่นี่ก็เขียวซื่อครับนะ แต่หญ้าก็เป็นหญ้าแพรก หญ้าเครือ โอ้ย ง่วงแล้วบัดนี้ เป็นสีง่วงๆ ส่วนขาของสมโชคก็เป็นแผลบ่ทันได้หายครับนะ แต่ว่าลงน้ำเสย พู้นอยู่ไกลๆ พู้น ถึงแนมให้ลูกเจ้าของ ไปบ่ห่วงลูกเลย เนี่ย สิมาเอิ้นลูกลุกว่ะ ขีกเอามาใส่ให้ทวีทรัพย์นะครับเนาะ เพราะว่าถ้าจะเอาใส่ให้บุญโฮมก็เพิ่นซ้านะครับ เพิ่นซ้าแล้วมันสิบ่ทันหมู่ครับนะ เสียงดังอยู่ซ้า แล้ว SanMinifarm มาหาบ่เห็นครับนะ แล้วมาฟังเสียงซ้าบ่ได้เนาะ ก็เลยใส่ให้ทวีทรัพย์ เพราะเพิ่นเร็วครับ ไปในฝูงเร็ว เฮาสิฮู้นะครับว่าเพิ่นสอดไปก่อนซี้นะ เลยมาแขวน ปีนี้มาแขวนให้ทวีทรัพย์นะ ส่วนสิใส่กะโหลงกะมีแม่อึ่งเผาแล้วซ้านะครับนะ ก็เลยเอาเป็นกระดิ่งนะครับ กระดิ่งใส่ให้บุญโฮมแทนนะครับนะ ส่วนกะโหลงนี่ถ้าเกิดว่าสายได้สายมานะครับนะ สายบ่ทันได้ไปซื้อนะครับนะ ใส่จักสองหน่วยนะครับนะ ก็จะใส่ให้ จะเป็นน้ำตาลครับ น้ำตาล แล้วก็ตัวหนึ่งอาจจะเป็นสมโชคนะครับนะ ปกติสมโชคใส่กระดิ่งนะครับนะ จะไปใส่กะโหลงนะครับ สมโชคเร็วนะครับนะ ตอนนี้ก็จะมีกะโหลงนี่มีแม่อึ่งเผานะครับ กระดิ่งนี่จะมีแม่แดงครับ นี่ครับ บุญโฮม แล้วก็ขีกก็จะเป็นอันเดียวนะครับ ของทวีทรัพย์ เพราะว่าขีกตัวอื่นนะครับนะ ลูกแตกครับนะ แตกหลายอันนะครับ บ่ทันได้ซ่อมนะครับ ก็บ่มีเวลาครับเนาะ <laughs> หลายอย่างหลายแนว มันได้แก้ไขครับนะ พุ้นละ ช่วงว่างๆ อีหลีพุ้นละเนาะ ช่วงเข้าฝนฟ้าพุ้นละเนาะ จักหน่อยก็ว่าเฮ็ดนาอีก <laughs> ยากนาอีก ช่วงนี้ก็คือจั่งสิว่าง เกี่ยวกับฝุ่นกับคอกงัวนะครับเนาะ หาฟางเพื่อน ฟางนาปังมาให้กินเนาะ มีให้กินเรื่อยๆ อยู่ ก็ได้ขังแหน่ ก็ได้พักนี่ครับนี่ จริงๆ ถ้าเกิดว่าชายสามนี่ได้พักดีๆ สะดือเพิ่นอาจจะยุบมาแหน่นะครับ เพิ่นได้นอนนะครับ บ่ค่อยได้ย่างนี่ สะดือเพิ่นอาจจะยุบๆ ขึ้นมา แต่นี่ประเด็นคือ เอาไว้บ่ได้ครับ หมู่ออกมาก็ฮ้อง ออกมาหมด ต้องมีคนเบิ่งนำ ก็เลยจำเป็นนี่ครับ ก็เลยลำบาก ถ้าขังไว้สะดือเพิ่นยุบก็ได้คือกันนะครับเนาะ มันบ่มีคนเบิ่งแหน่หนึ่ง แล้วก็หาหญ้าแหน่มันยากครับนะ ก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับนะ แต่ว่าไปบ่ไกลเอา สำหรับชายสามลูกทวีทรัพย์เพิ่นสะดือไส้เลื่อนนะครับนะ สะดือโป่ง ส่วนตัวใด โอ้ นั่น พอเพียงกับไคแหน่นะครับ ไอ้เพิ่นไคแหน่ นี่ครับ โอ้ ปวด อันนี้ก็สายเสือกนี่หลุดครับ เข้าใกล้บ่ได้ครับเนี่ย น้องน้อย นี่นะ แคะจักหน่อย อันนี้มา อันนี้มา นั่นครับ เข้าใกล้บ่ได้ครับ เข้าคอกไปแล้วครับ น้องน้อยเข้าใกล้บ่ได้ สามตัวครับนะ ลงกินครับ โอ้ย ขากับเปื่อยเพราะขา ยังลงน้ำเสย สำหรับสมโชค โอ้ ปวดแขน น้อยเข้าใกล้บ่ได้ครับนี่ ว่าสิเอาออกให้ก็บ่ได้ พุ้นละ เข้าคอกพุ้นละนะ แก้ไข พุ้นครับ พ่อวินครับ อยู่พุ้น อยู่ไกลๆ พุ้น แบ่งโซนกันเนาะ คร่าวๆ ส่ำนี้ครับมื้อนี้ ก็บ่อนเลี้ยงก็เหลือหน่อยครับ มีส่ำนี้ครับนะ ใต้สะพานก็อันตรายครับ ลอยน้ำไปกินข้าวเพิ่นนะครับนะ บางสองสามมื้อว่าหั่นนะครับนะ งานเข้าเลย <laughs> งานเข้า <laughs> ลอดใต้สะพานไปกินข้าวทำแม่พุดนะครับเนาะ โอ้ย บ่ไหวเลย ลุยน้ำไปทุกที่ทั่วแดนนี่นะ ทีนี้พอส่ำนี้ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ